Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ random นะคะ แต่จะเป็นการเช็คพลังงานดวงคุณบ้างดีกว่านะคะก๊อฟทำ random เกี่ยวกับความรักเยอะแล้ว ลองมาดูบ้างว่าไพ่อยากสื่อสารอะไร เป็นเรื่องอะไรก็ได้ แล้วแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ เป็นเรื่องอะไรในชีวิตคุณก็ได้นะคะ เราลองมาดูกันว่าวันนี้ไพ่เปิดออกมาจะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องใด แป๊บนึง ยังไม่ทันสับเลยนะคะ ไพ่ใบแรก Wheel of Fortune นะคะ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ว้าว สิบเหรียญ สิบเหรียญเกิดขึ้น ประตูแห่งโชคลาภการเงิน กำลังจะถูกเปิดออกนะ นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันมีไพ่การเงินขึ้นมานะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมา ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะเลย The Empress นะคะ ไพ่บ้านก็มี ไพ่รถก็มี มีใครที่กำลังจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย ไพ่ Tower ไพ่ Tower ใบนี้เป็นไพ่สิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะ ไม่ใช่เป็นไพ่เสียนะคะ เพราะไพ่เปิดมามันเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเร็วๆนี้คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาของคุณ ประตูแห่งโชคลาภ ประตูแห่งความมั่นคงในชีวิต ประตูแห่งการเงิน ประตูแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่ก๊อฟบอกไปทั้งหมด โดยเฉพาะนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองนะ ใครที่คุณกำลังตอนนี้กำลังประสบปัญหาทางการเงิน หรือใครที่ชักหน้าไม่ถึงหลังมีปัญหาการเงินหนี้สินท่วมท้นเรื่องบ้านเรื่องรถ หรือใครที่กำลังอยากจะมีเงินมีทองก้อนใหญ่ๆ หรืออยากมีโชคมีลาภเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะชีวิตไม่เคยถูกหวยเลย ไม่เคยมีโชคมีลาภไม่เคยได้อะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คุณกำลังจะได้นะนะคะ คนที่มาเจอวันนี้นะ พลังงานไพ่ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะเข้าข้างคุณ ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์ในเรื่องของการเงิน ปาฏิหาริย์ในเรื่องของความมั่นคง ปาฏิหาริย์ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ปากท้องคุณจะดีขึ้นมากๆนะคะ อย่างเช่นอยู่ดีๆนะคะ คุณอาจจะมีเงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่มาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว หรือคุณอยู่ดีๆมีโชคมีลาภถูกหวย นะคะ เงินเป็นก้อนใหญ่จริงๆนะ เป็นพลังงานการเงินที่ไม่ใช่เงินก้อนเล็กๆอะ ไม่ใช่แค่หลักพันแน่นอน แต่มันเป็นหลักแสนหลักล้าน หลักสิบล้านได้ บางคนถ้าเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเป็นหลักร้อยล้านได้เลย เหมือนดวงชะตาเกี่ยวกับการเงินคุณกำลังจะถูกเปิดออก ชีวิตคุณกำลังจากที่จุดเดิมๆของคุณน่ะนะคะ อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ หรือบางคนยังไม่มีบ้านที่อยู่อาศัย ยังไม่มีรถนะคะ หรือบางคนยังเช่าบ้านอยู่ รถก็ยังคงต้องแบบเหมือนกับยังนั่งรถประจำทางหรือก็ตามแต่ คุณกำลังจะมีโอกาสได้มีเงินมีทอง ได้มีบ้าน ได้มีทรัพย์สิน ได้มีรถ ใครจะซื้อรถจะได้รถ ใครอยากทำเรื่องกู้ซื้อบ้านจะได้บ้าน ใครทำเรื่องอยากซื้อ อ่า ที่ดินจะได้ที่ดิน ใครทำเรื่องกู้เงินกู้ทองจากธนาคารก็ได้ คุณก็จะได้เงินได้ทองเอามาเหมือนกับมาเพิ่มเติมเสริมแต่งนะคะ หรือเอามาซื้อบ้านก็แล้วแต่ ใครกู้ ใครกู้ปลูกบ้านอะไรประมาณนี้ คุณก็จะได้ แต่พลังงานการเงินคุณน่ะ มันจะถูกเปิดออก หมายความว่า มันจะเป็นการได้มาโดยที่ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นหนี้เป็นสินน่ะ บางคนได้มาโดยที่ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสิน บางคนได้มาโดยปาฏิหาริย์ ได้มาจากเงินเก่าๆ หรือเงินเก่าเงินเก็บ หรือเงินแบ่ง แบ่งมรดก แบ่ง แบ่งทรัพย์สมบัติก็ได้นะ มันเป็นไพ่พลังงานเหมือนกับจะมีการแบ่งทรัพย์สมบัติแล้วคุณจะได้อะ หรือได้มรดกจากคุณแม่ ได้มรดกจากคุณย่าคุณยายคุณพ่อ จากสามีจากอะไรก็ตามแต่ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะได้ หรือได้เงินมาจากทางใดทางหนึ่งนะคะ ที่คุณจะได้มันเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ รวมถึงพลังงานคุณน่ะ ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาค่อนข้างหนักหนาสาหัสมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของคุณ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ Tower แต่นับจากนี้เป็นต้นไป นะคะ ก็บอกได้เลยว่า ดวงการเงินคุณเส้นทางแห่งการเงินของคุณนะคะ จักรวาลโชคชะตากำลังจะเข้าข้างคุณ กำลังจะเปิดทางสว่างให้กับคุณแล้ว จักรวาลกำลังจะทำให้คุณนะคะ นำพาคุณไปสู่แห่งความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ใครทำธุรกิจ คุณเตรียมรับผลกำไรนะคะ แบบเต็มๆ แบบปังๆ ปุริเย่ไปเลยค่ะ นะคะ ใครที่คุณกำลังรอเงินจากคนที่เป็นหนี้เป็นสินกับคุณเก่าๆ หรือใครเคยกู้หนี้ยืมสินคุณไปแล้วไม่ยอมใช้ เดี๋ยวคุณจะได้กลับคืนมาพร้อมดอกเบี้ยและเงินต้น นะคะ ใครที่รู้สึกว่า อยากมีดวงโชคลาภกับเขาบ้างอะ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะ เพราะไพ่ Wheel of Fortune กับสิบเหรียญมาด้วยกัน Wheel of Fortune มันเป็นไพ่ปาฏิหาริย์ เป็นโชคลาภก็ได้ หรือเป็นลาภลอยก็ได้ ไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็ตามอะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้อะ เป็นไพ่เงินหมดเลยอะค่ะ เป็นไพ่เหรียญหมดเลย เป็นไพ่แบบของความสุขความสำเร็จนะคะ และบางคนคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือน นะคะ หรือได้เงินโบนัสก้อนใหญ่มากๆ และบางคนคุณจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือไปสร้างธุรกิจนะคะ อยู่ต่างประเทศได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับประสานงานเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศก็ได้นะ หรือการโลจิสติก การขนส่ง การโดยสาร การนำเข้าส่งออกอะไรก็ตามแต่ ธุรกิจการค้าการขายของคุณ พ่อค้าแม่ค้าหรือธุรกิจด้านใดก็ตาม หรือเกี่ยวกับพนักงานประจำข้าราชการทหารตำรวจก็ตาม คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินไม่ว่าจะมาจากการลงทุน มาจากการทำงาน มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ หรือมาจากรายได้ค่าคอมมิชชั่น การซื้อการขายนะคะ เพราะว่าพลังงานคือมันเงินมาจากทุกทิศทุกทางอะค่ะนะคะ พลังงานคุณจะมีเงินเข้ามาโดยที่แบบไม่ขาดมืออะตั้งแต่เดือนกรกฎาเป็นต้นไปนะ ก็มีพลัง เอ่อ มีพลังงานเดือนกรกฎาเกิดขึ้น ตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไปดวงการเงินคุณจะถูกเปิดออก ก็คือเดือนหน้านี้เองนะ อีกไม่นานเกินรอค่ะ บางคนอาจจะเดือนนี้ก็ได้ แล้วมันจะเป็นเงินที่คุณจะได้มาโดยไม่ทันตั้งตัว ได้มาแบบงงๆ ได้มาโดยที่ไม่คิดว่าจะได้ หรือได้โดยที่ไม่คิดว่าจะได้มากขนาดนี้ หรือใครทำธุรกิจซบเซามานานแต่อยู่ดีๆนะคะ ยอดกลายเป็นยอดที่แบบปังปุริเย่ขึ้นมาเฉยเลย เป็นยอดที่ได้มีคนซื้อ มีออเดอร์แบบมหาศาลน่ะ มันเป็นยอดเงินที่มหาศาลมากๆอะค่ะ ที่คุณสามารถที่จะเอาเงินนั้นมาพลิกชีวิตคุณได้เลย มันเป็นการปรับเปลี่ยนดวงชะตาคุณไปสู่ทิศทางทางการเงินที่สวยงามนะคะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนดวงชะตาที่ทำให้คุณได้ไปเจอกับความสำเร็จ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เข้าของมีค่าทรัพย์สินขนาดใหญ่ที่คุณจะได้ ได้แน่นอน หรือบางคนคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ มีโชคมีลาภจากเลขที่บ้าน เห็นไหมมีไพ่บ้านขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภจากเลขทะเบียนรถ มีไพ่รถเห็นไหมคะ ชาริออต คุณลองเสี่ยงดูนะ คุณอาจจะมีโชคมีลาภแต่ก็เล่นพอประมาณเอาที่กำลังคุณไหวแล้วกันนะ เพราะมันเป็นไพ่ดวงโชคลาภจริงๆอะหรือดวงการเงินทางด้านอื่นก็ได้ การเสี่ยงโชคทางอื่นก็ได้ หรือใครที่ทำ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุน เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เขาเล่นกันอะ เล่นหุ้น เล่นคริปโต หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นแบบเกี่ยวกับเอาเงินไปลงทุนเพื่อที่จะต่อเป็นเงินกลับมาอย่างเงี้ย คุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้กลับมาแบบมหาศาลเลยอะ เพราะดวงคุณกำลังจะเปลี่ยน ดวงคุณกำลังจะขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไปนะคะ จนถึงธันวาเลยนะ พลังงานเขาขึ้นมาแบบนี้จริงๆ ดวงกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะ หีบสมบัติเปิดออกแล้วนะคะ หีบสมบัติของคุณตั้งแต่เงินไม่ว่าจะเงินจากภพชาติใดอดีตชาติอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเงินที่อาจจะสะสมบุญมาอะไรต่างๆ กำลังจะมาหนุนนำให้ชีวิตคุณตอนนี้ได้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคง ทรัพย์สินเงินทองแน่นอน ความร่ำรวยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เป็นพลังงานที่ดีอะ ก๊อฟไม่รู้ว่าก๊อฟจะเปิดอะไรต่อเลยทีนี้ นะคะ เอาเป็นว่า พลังงานวันนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่มัน มันโอเคอยู่แล้วอะเนาะ เดี๋ยวก๊อฟขอเปิด ไพ่ Oracle อันนี้แล้วกันเนาะ ใช้ไพ่ให้ไพ่ confirm แล้วกันนะคะ เพราะก๊อฟรู้สึกว่ามันดีอยู่แล้ว ก๊อฟไม่ ไม่ขยาย ถ้าพลังงานอะไรที่โอเคอยู่แล้วอะ อ่ะ เอาอันนี้เลยแล้วกันนะคะ It's up to you นะคะ ไพ่ trust นะคะ ไพ่ yes นะคะ อ่ะ ให้คุณเชื่อมั่นศรัทธานะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความศรัทธาเชื่อมั่นของคุณ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเกิดมาจากตัวคุณด้วย สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเร็วหรือไม่เร็ว มันเกิดมาจากความมั่นใจ หรือศรัทธาในบางอย่าง ศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในเรื่องราวนะคะ ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาในจักรวาล บางคนอาจจะมีการไปร้องขอนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อจักรวาล หรือองค์เทพองค์ใดอะไรก็ตามแต่อะนะคะ เมื่อถึงเวลาคุณจะได้แน่นอนนะ แต่บางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันเป็นพลังงานแย่ๆ พลังงานลบๆ ช่วงนี้พยายามอย่าคิดลบนะ ช่วงนี้พยายามที่จะต้องปล่อยอะไรที่มันเป็นอดีตที่ไม่ดีหรือสิ่งไม่ดีออกไป ชีวิตคุณมันกำลังจะเจออะไรใหม่ๆนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะเจอเรื่องราวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าพยายามดึงอะไรลบๆเข้ามาในชีวิตคุณ ให้พยายามดึงพลังงานบวกๆ mindset บวกๆเข้ามามากๆ แล้วเดี๋ยวสิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนไม่ต้องกังวลในอนาคตนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอเปิดเท่านี้แล้วกัน เพราะก็ถือว่ามันเป็นพลังงานที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้วนะคะ อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ลืมบอกไปเนาะ ไพ่นอกเหนือจากการเงินจะถูกเปิดออกแล้วอะ ก็ขอนิดนึงแล้วกันนะ พอดีว่าก็ลืมไปมันเพิ่งขึ้นมา เพิ่งขึ้นมาตอนนี้เลย ไพ่ The Empress เป็นไพ่ของการมีบุตรได้นะคะ ใครรอการมีบุตรได้ คุณอาจจะได้ลูกแฝดหรือได้หญิงคนชายคนนะ ใครที่รอคอยการมีบุตรมีเกณฑ์มีบุตรนะ หรือใครที่รอคอยการแต่งงาน คุณก็มีเกณฑ์ได้แต่งงานเหมือนกันนะ คุณอาจจะได้แต่งงานแบบกระทันหัน ปุบปับฉับพลัน โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ก็ได้นะคะ พลังงานนี้ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าเขาขึ้นมาในหัวของก๊อฟนะคะ ก๊อฟก็ต้องพูด บางคนคุณอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานกับคนในเครื่องแบบ หรือคนบางคนมีโอกาสได้เจอเอ่อคนรักนะคะ หรือการแต่งงานกับแฟนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือที่มีความแตกต่างกับคุณในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมใดๆก็ตามแต่ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ เนี่ยแหละก็คือเรื่องที่จะเกิดกับชีวิตคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ